เนี่ยพี่น้องครับผม น้องพ่อ โอ้ยหมานโศกหมานโศกหมาน <laughs> พึ่งพ่อครับผมคนหลายครับ นี่ส่วน3ดอกได้3ดอก นี่ครับผมดอกงามมีเดีย มีใครบ่เนาะ มาเมื่อวานก็ยังบานอยู่ยังวะ บ่ได้ย้อนบ่ได้เคลียร์ครับผม บ่มีจุ่มหนึ่งบ่เนาะนี่เนาะ เนี่ยพี่น้องผม เวลาฝนตกพี่น้องครับผมมากะ ฝนตกเลยครับผม สวัสดีครับผมเจนสายมาเกิดคนภูวัวครับผม เนี่ยครับผมก็ มาหาเห็ดพี่น้องครับผมได้มาแล้วดอกหนึ่ง ครับผมมา โอ้ขึ้นมาเมื่อยขนาดพี่น้องครับผม ฮะ เนี่ยพี่น้องครับผม โอ้ยขอโทษขออภัยครับผม ลืมมาคากล้องไหม โอ้ฝ่าอะไร โอ้ย นี่พี่น้องครับผม ดอกหนึงอยู่ครับผม โอ้คนมาก่อนครับผมมาก่อนอีกแล้วคนก็เลยพระเจ้าตื่นแต่เช้าอีกเลยเนาะ โอ้ยขนาดมา6 โมง ครับผม แล้วจะดอกบานนะเฮ้า พี่น้องครับผม ไปครับผมได้มา3ดอกแล้ว เนี่ยพี่น้องครับผม โอ้หากล้องก็จะเปียกเนี่ยเด้อครับผม นี่ครับผม ได้แต่ดอกบานๆเขาจะเอามาก่อนไหม โอ้ยเนาะ ดอกจุ่มๆไปเถอะเบิดเอาเบิดแล้วบ่ส่ง <laughs> ครับผมไป หาต่อไป มันก็คลิปนี้ก็สิบ่นิ่งปานใดเด้อครับผม เพราะว่าขากล้องผมลืมขากล้องไหม แม่จักจะเอาขากล้องไปไว้ใส่ โอ้เขาจะมาก่อนครับผม เห็นบ่ เขาจะบ่เอาเลยดอกแบบนี้ครับผม ไปพี่น้องครับผม เนี่ยพี่น้องครับผม โอ้เปื่อยไปแล้วเอ้าพี่น้องครับผม อันนั้นก่อน เดี๋ยวค่อยแยกครับผม <laughs> โอ้ ไปพี่น้องครับผมบาดนี้ โอ้ คลิปนี้ก็สิเปียกๆยังไงพี่น้องครับผม นี่ได้ดอกบานครับผม จุ่มได้สองหนึ่ง โอ้ย ไปครับผม เนี่ยพี่น้องผม โอ้ยจุ่มสองดอกโอ้ยโศกหมานเด้ โศกหมานโศกหมานครับผม นี่ครับผม สองดอก ค่อยตัดตีนพี่น้องครับผม เนี่ยพี่น้องผม โอ้ฝนก็ตกแห้งๆได้แต่อันหนึ่งเขานี่แหละพี่น้องครับผม ตามหลังเขานี่แหละ โอ้ เอาบ่นี่ เอารถพี่น้องครับผม ว่าจะเติมกันอยู่ดอก <laughs> นี่ครับผม เห็ดเปลืองเหลือง เห็ดละโงกเหลืองดอก โอ้ยหลงแล้วป่านนี้ นี่ครับผมจูมมันอันนี้ โอ้ยเกือบกินดินทราย เนี่ยพี่น้องครับผม ออกมองแล้วดอก นี่ครับผม เห็ดละโงกเหลืองครับผม เนี่ยพี่น้องครับผม โอ้ มาเมื่อวานก็มาแล้วครับผม แต่ว่าหันบาน อยากสิ้นส่วน โอ้เสียดายเอาขากล้องลืมเอาขากล้องมาดิ โอ้ยเอา โอ้ยหักซ้ำ โอ้ยขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องครับผมเก็บเห็ดบางงามกับมือนี่ก็ดี เนี่ยพี่น้องครับผม น้องพ่อ โอ้ยหมานโศกหมานโศกหมาน <laughs> โอ้พึ่งพ่อครับผมคนหลายคัก นี่ส่วน3ดอกได้3ดอก นี่ครับผมดอกงามอีหลี มีไข่บ่เนาะ มาเมื่อวานก็ยังบานอยู่ยังวะ บ่ได้ย้อนบ่ได้เคลียร์ครับผม บ่มีจุ่มอยู่บ่เนาะนี่เนาะ นี่ครับผม นี่ซ้ำนี่พอดีเลยครับผมเอาลงเมื่อนี่ มันสิพอดีเลยครับ โอ้ นี่ครับผม ดอกงามงาม ไปพี่น้องผมหาต่อไปอีก พอได้เติมกันอยู่ดอกมื้อนี้ เนี่ยพี่น้องผม เมื่อวานก็มาเอาครับผมมองนี่ แต่ว่าหัน บ่เห็นดอกจุ่มเลย โอ้ นี่ ขาใหญ่ๆ เนี่ยพี่น้องผมอีกดอกนึง นี่ครับ ไปพี่น้องครับผม เนี่ยพี่น้องครับผม พออีก3ครับผม นี่ครับผม โอ้อันนี้มัน เห็ดเอียงวะ ฮะ ใครเห็ดเอียง มันไม่เห็ดละโงกครับผมแต่ว่ามันเป็นเห็ดเอียงบ่นี่ นี่ครับผม โอ้ฝนก็ตกครับผมฝนก็เลย ตกมือนี่เป็นมือแรกครับผม โอ้ย ตกปะตกขึ้นเบิดมือสิตกเบิดมือครับผมพี่ป้าดพุ่นนะพี่น้องผม นี่ครับผมอยู่น้ำก่อไม่สอดนี่ไหม พุ่นนะ อีก2ดอกครับผม โอ้พุ่นนะป้าดไปอีกพุ่นอีก2ดอกครับผมอยู่พุ่น เอาเดี๋ยวเอา2ดอกนี้ก่อนครับผม นี่ โอ้ตัดอันนั้นออกโพด ดอกบานนี่ สิบ่มุนบ่เนาะดอกบานนี่นะ โอ้ย ค่าไม่ เนี่ยครับผม โอ้ดอกงามอีก เดี๋ยว <laughs> นี่ครับผมเอาดิน เอาตีนไปทาง เอาตีนเฮ็ดไปทางพ่อตีนเฮ็ดครับผม เลี้ยงไปทางเดียวกันยันดินมันถือ นี่ครับผมก็จิสั้นๆยังไงเด้อพี่น้องถือเอา โอ้ย นี่ครับผมโอ้ดอกงามๆ นี่ครับผม โอ้น้ำ โอ้ คุณนะพี่น้องครับผมกระต่ายใหญ่ๆเงา จนโครงกระตาโอ้อีกดอกหนึงกัน เดี๋ยวพี่น้องครับผมงาง เนี่ยพี่น้องครับผม ดอกหนึ่ง โอ้ดอกพอดีเลยครับผมแต่ว่า <laughs> แบบนี้บ่อยากคักปานใดครับผมเพราะว่า ลงไปนี่มันสิบาน มันสิอันนั้นก่อนพี่น้องครับผม นี่โอ้ เดี๋ยว นี่พี่น้องครับผมดอก โอ้ มาเมื่อวานก็มาอยู่เลยพี่น้องครับผมนี่ อันนี้บ่แม่นว่าบ่มาเลย อันนี้คือเก่าเถาคือเก่า บานคือเก่าอันนี้เราบ่เห็นครับผม นี่ เอาพี่น้องครับผม เนี่ยพี่น้องครับผม ย่างไปย่างมากับบ่เห็นพี่น้องครับผม กลับมาทางเก่าเลยนี่โอ้ย เอาเดี๋ยวค่อยอันตัดขาเนาะครับผม ไป โอ้โหนะ ปาด ปาดซีเป็นตัวนี้ นี่ครับผม เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนก็ได้ เห็นไหม นี่ครับผม โอ้ดอกงามงาม นี่พี่น้องผม ใหญ่ครับ นี่พี่น้องผม เดี๋ยวเคลียร์มีใครวะ โอ้เมื่อวานก็มาครับผมแต่ว่าไม่เห็น โอ้ ก็ไม่สอด นี่ครับผม โอ้ยังบาดมือเนาะบาดนี่ เอาพี่น้องผมน้ำปักแล้วเอาน้ำออกก่อนครับผม เอ้ย น้ำปักยานี่ไหม เอาพ่อไข่พี่น้องครับผม โอ้ ไข่หน่วยใหญ่แท้อันนี้ดอกสีซ้ำได้นี่พี่น้องครับผมนี่ ดูละ ไข่ไหม โอ้ ซองไข่ นี่ครับผมเอา คือสิว่าขาดแรงขาดง่ายเลยพี่น้องครับผม เดี๋ยวให้ผมเคลียร์ไปก่อนอีกสักก่อนเนาะ ครับผม เนี่ยพี่น้องครับผม เอาเห็ดส่วนยุ่งๆก็มีพี่น้องครับผม โอ้ นี่เห็ดส่วนยุ่งๆครับผมปาดดอกไหม ยังไงนี่ เอาพี่น้องครับผมเดี๋ยวค่อยแยกขาแยกแข้ง พูดนะสองดอกครับผม โอ้ นี่ไง นี่ครับผม นี่จะดอกงามๆ นี่ครับผม ก็คือสิเบิดแล้วล่ะพี่น้องครับผมก็ได้ เต็มนี่พี่น้องครับผมสำหรับ ปลากอพี่น้องครับผม สำหรับดงปลากอก็ดีพี่น้องครับผมก็คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมเพราะว่า คันมันอันอะไรมันก็สิยาวเกินครับผมก็ คลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆให้ทีมงาน อีสานบ้านเกิดแน่ครับผม ถ้าติดตามคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผม ว่าเราสิไปดงใดอีกครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ก่อนก็ขอขอบคุณสวัสดีครับผม